อันยองค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง JustPaan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเรากลับมากับคอนเทนต์เกี่ยวกับ K-pop อีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ดูจากสีเสื้อนะคะ ให้ทายว่าวงอะไร <laughs> เอาวงอะไรคะวงอะไร
วงอะไร บี ที เอส ค่ะ
ใช่ ก็คือ บี ที เอส หรือบางทันนั่นเองนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีคนมาคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากให้เราอะทำคลิป react เกี่ยวกับบางทัน
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้ววันเนี้ยบางทันนะคะ ก็ comeback พอดี แล้วก็เลยแบบว่าจะมา react MV นะคะ ของบางทันก็คือเพลงอะไร
Dynamite ค่ะเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนเลย
ค่ะ ใช่ เป็นครั้งแรกของ
ฟังได้ทั่วโลก ใช่ค่ะ
อืม เป็นครั้งแรกของบางทันด้วยนะคะ ที่แบบทำเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนเนาะใช่
ใช่
ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะ
<laughs> มีคนตื่นเต้นมาก <laughs>
ปัง
<laughs>
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.
โอ้ยน่ากลัว
Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea, and I got my ping pong.
คุณหล่อมากอะ
สุดยอด
This is dead heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready.
โอ้ ย
Life is sweet as honey,
<laughs>
this beat chain like money. Disco all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up. Hey, so let's go. Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little fucking soul.
อ้าว
So I'ma light it up like dynamite. Whoa, bring a friend,
โอ
โ
join the
้
ห
crowd, we're
นางฟ้าของฉัน
<laughs>
Word up, talk, talk, just move right up the wall. Day or night, sky's the light, so we dance to the breakdown. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball.
ผม สวยมาก
This is getting heavy.
อ้าว
ไอ้ขาวมาก
Life is sweet as honey, yeah, this bitch chain like money. Disco all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm down, you know I glow up.
จิมิน
And let's go.
ไอ้
Cause
โอ้ย ดี โอ้ยชุดนี้เหรอ
สุด
โอ้ยพี่จีน
ฟังแบบฟังสบายมากเลยอะฟังได้ตลอดเลยอะ
อืมอืม เพลงแบบชิวๆเนาะ พี่จีน เอ้ยน่ารัก โอ้เสีย โอ้
โอ้ my god <laughs>
เอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย
อยากวีบ
มูดมูดเพลงก็ดีอะเนี่ยแบบ
ใช่
สีแบบพาสเทล
ละมุนละไม
ก็รัก <laughs>
นางโพสท่าตั้งแต่ปีหกศูนย์ถึงเก้าศูนย์ใช่ปะ
อ่าอ่า
โอ้
ใส่แว่นหนึ่ง
ปังมาก
เฮ้ยหล่อพ่อ เฮ้ย
สุดยอดดูอีกรอบอีกล้านล้านรอบ
<laughs> เป็นไง
บอกไม่ถูกเลย
<laughs> สุดปังอ่ะ
สุดยอดสมกับที่รอคอยมานานมาก
ใช่แล้วแบบคือทุกคนแบบวิวขึ้นเร็วมากเนี่ยแบบลงไป่สิบเอ็ดชั่วโมงใช่ไหมตอนเนี้ยวิว
ใช
ห้าสิบล้านแล้วอ่ะ คือแบบเห็นเขาบอกว่าอาร์มี่นะคะแบบว่าตั้งเป้าไว้ที่
ร้อยล้านเลย
ในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ใช่ ตอนนี้ โอ้แค่ชั่วโมงแรกก็สิบเจ็ดล้านคือแล้ว
ใช่
ใช่
แบบว่าปังมาก
สุดยอด
สมกับที่แบบว่าอาร์มี่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะเป็นยังไง
บอกไม่ถูกอ่ะเอ้ยมัน
<laughs> คือแบบว่าแถวนี้แบบมีอาร์มี่ตัวจริงอยู่อะค่ะเพื่อนเพื่อนแบบว่าอยากโชว์ความเป็นอาร์มี่ในตัวหน่อยนะ
นี่นี่นี
<laughs> นี
่สั่งมาแล้ว
่ <laughs> รักไม่รักอ่ะรักเบอร์ไหนอ่ะแบบสักไว้ในตัวแล้วนะคะ
ใช่เก็บไว้ดูตลอดไป <laughs> อูโฟเรียค่ะเป็น
ใช่ อันนี้เพลงอะไรนะเพลงอะไร
เอ็ม วี ตอนที่ทุกคนมาถ่ายรูปกัน
ใช่ เราจะขึ้นเล็บไปข้างบน นี
นี่่ แล้วก็เพลงนี้ ภาษาอังกฤษเนาะฟังกันได้
ใช่ค่ะใช่
ทุกคนนี่
ใช่ฟังได้ทั่วโลกแล้วเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ติดอันดับหนึ่ง trending ในไทยนะคะแล้วก็ตอนนี้ ติดไอจูนหนึ่งร้อยประเทศ
โหแบบ
แล้ว
ทั่วโลก <laughs> คือแบบสุดจริง <laughs> ยอมใจจริงนะคะแบบว่าเออเชื่อว่าแบบว่าอาร์มี่สามารถปั่นได้มากกว่านี้แน่นอน
ฟังมาก ใช่ น่าจะเกินเกินร้อยอ่ะ
ใช
เกินร้อยล้าน่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
ใช่ค่ะแบบ
อามี่เก่ง
ไม่ใช่อาร์มี่อย่างเดียวบางท่านด้วย <laughs> ก็แบบว่า
ใช่อ่ะ
ก็เพลงดีนะคะก็คือแบบว่า mood ภาพก็ดีแบบว่าเพลงก็ฟังสบายอะไรอย่างนี้นะแบบว่า
ใช่
น่าจะแบบว่าเข้าถึงได้แบบ หลายๆกลุ่มคนเนาะ
ใช่
ใช
สามารถดึงคนอื่นตกเข้าดอมได้เนาะ
่ <laughs>
เออ
ใช่ก็ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงของ บางทันนะคะก็เพื่อนมีอะไรอยากพูดอีกไหม <laughs> คือแบบว่าอ่ะแบบเพิ่ง
คือน่ะ
เพิ่งเข้ากล้องครั้งแรกไงก็แบบบอกแล้วว่าเนื่องจากมีคนอยากให้ทำบางทันได้ไหมก็แบบก็เลยต้องไปหาอาร์มี่มาไงแล้วแบบพิมพ์มาลากุนะคะก็เป็น
ใช่
<laughs> เป็น
ครั้งแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะค่ะ
ก็ ใช แบบว่า น้องมาครั้งแรกนะคะ
เขินน่ะ
<laughs> อ่าก็
ตาแดงเลย
ก็สำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับ K-pop นะคะ ถ้าใครอยากให้เราทำแบบเพลงไหนอะไรยังไงอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องจัดป่าตรงไหนคะ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย